สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำตัวรถตัดหญ้าของเรานะครับ ซึ่ง ออกแบบโดย ช่างนะครับโดยช่างเอาประสบการณ์เอา ทั้งหมดหลาย ๆ อย่างทางการทดลองใช้งานต่าง ๆ มาออกแบบรถคันนี้นะครับ เราใช้งานจริงในสวนเรานะครับ แล้วเราก็ พยายามปรับปรุงและพัฒนาให้ ตอบโจทย์ที่สุดนะครับ เดี๋ยวมาแนะนำ นะครับอันนี้เป็นเวอร์ชั่นของปี 2025 นะครับ อัปเดตสุดครับตัวนี้ครับ เบนซิน 19.5 แรงนะครับ คือ รถเรานะครับ มีเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ ด้วย ระบบออโต้นะครับ เพียงแค่เหยียบเดินหน้าแล้วก็เหยียบถอยหลังนะครับเหยียบหน้าเหยียบถอยหลังโดยที่ไม่ต้อง เหยียบคลัตช์เพื่อเปลี่ยนเกียร์เดินหน้าเหยียบคลัตช์เพื่อเปลี่ยนเกียร์ถอยหลังไม่ต้องใช้ระบบนั้นนะครับ แต่ว่าเราเป็นระบบ แต่ว่าเป็นระบบออโต้แบบสายพานนะครับ ไม่ใช่ระบบออโต้แบบน้ำมันหรือระบบไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็ ถาดตัดเราสามารถปรับระดับยกขึ้นลงได้นะครับ สกี แล้วก็ล้อลูกกลิ้งหน้าจะเป็นตัวประคองระดับไปตลอดเวลาที่เราตัดนะครับ โดยสกีและล้อลูกกลิ้งหน้านะครับ ลูกกลิ้งหน้านี่ก็แข็งแรงนะครับ แข็งแรงนะครับ ระบบหัวตัดของเราเป็นระบบสายพานนะครับ เพื่อให้ เวลาที่เจออุปสรรคหรือฟันตอฟันหินฟันอะไรสักอย่างเนี่ยก็คือสายพานมันสามารถสลิปได้นะครับ แล้วการดูแลรักษาบำรุงรักษาง่ายนะครับ บำรุงรักษาง่ายเลยครับ ตัวนี้ก็คือ ระยะการใช้งานก็อายุการใช้งานก็ค่อนข้างจะนานเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังเราก็มี ตะขอไอ บอลนะครับ บอลไว้ ลากจูงนะครับทำไว้ลากจูงนี่คือระดับนี้ ออกแบบไว้เหมาะกับการดีไซน์สาลี่ต่อมาได้เลยนะครับ เบาะเป็นเบาะสปริงนะครับ เบาะเป็นเบาะสปริงปรับสูงต่ำได้นะครับเบาะเป็นเบาะสปริงปรับสูงต่ำได้นะครับ หน้าหลังได้สูงต่ำได้นะครับ ไม่หนักครับพวงมาลัยก็เบาๆครับพวงมาลัยก็แฮนด์ก็เบาๆนะครับ เป็นระบบ manual นะครับ manual ทั้งหมดเพื่อการดูแลรักษาที่ง่ายนะครับ manual นะครับ แล้วก็ใช้แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ในการสตาร์ทรถของเราแบตเตอรี่ในการสตาร์ทอย่างเดียวนะครับ ระบบของเราไม่มี ตัวไหนที่เราใช้ ระบบไฟฟ้าเลยนะครับ ใช้ manual แทบจะ100%มีแค่ระบบสตาร์ทนะครับ ต่อให้แบตเตอรี่ไม่มีรถคันนี้ก็ใช้งานได้นะครับ ต่อให้แบตเตอรี่ไม่มีรถคันนี้ก็สามารถใช้งานได้ เพราะว่ามันใช้แค่สตาร์ทเพราะเราสามารถดึงสตาร์ทได้นะครับ ส่วนการเหยียบ ยกซึ่งเป็นการทำงานในพื้นที่ขรุขระเนี่ยมันมีโอกาสที่เรา มันไม่เรียบครับ มีโอกาสที่ต้องยกขึ้นยกลงเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าไม่ขรุขระมากเนี่ย หน้าที่หลักจะไปตกอยู่ที่สกีกับลูกกลิ้งด้านหน้านะครับ ถ้าพื้นที่ไม่ขรุขระมากนะครับ หลักๆก็ รถเราสามารถเอาขึ้น ใส่ขึ้นท้ายรถกระบะวีโก้ได้นะครับกระบะวีโก้4ประตู สามารถขึ้นได้นะครับแล้วก็มีแรงฉุดลากนี้สามารถลากได้ ปิกอัพ4ประตูคันนี้ลากได้สบายๆเลยนะครับคันนี้นะครับ คันนี้ เราปรับปรุงและพัฒนาตอนนี้เป็นรุ่น 2025 นะครับคันนี้นะครับเป็นเราปรับปรุงพัฒนาขึ้นมาในหลายๆรายการนะครับซึ่งความเสถียรของรุ่นนี้ ค่อนข้างที่เสถียรมากๆนะครับสำหรับผมเองมองว่ามันเสถียรมากคำว่าเสถียรก็คือไม่จุกจิกครับมันไม่จุกจิกนะครับ ซ่อมบำรุงง่ายนะครับถ้ายิ่งมี skill ทักษะความเป็นช่างอยู่แล้วเนี่ย หมูเลยครับของหวานเลยครับ ไม่มีระบบไฟฟ้าครับเป็นระบบ manual แทบจะ 100% นะครับ manual แทบจะ 100% นะครับ ดูแลรักษาง่ายครับดูแลรักษาง่ายครับ สนใจก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับขอบคุณมากครับ